คันที่สิบสี่ โอ้ยคันที่สิบห้าคันที่สิบหก คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับนิกกี้มีอาชีพใหม่แล้วนะครับเป็นอาชีพ เก็บรถเข็นครับแต่ปกติเนี่ยรถเข็นนะครับต้องอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งครับผม
รถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีเอาไว้อำนวยความสะดวกในการซื้อสินค้าครับ แต่เมื่อรถเหล่านี้เริ่มเก่าพังต้องปลดระวางครับ ก็อาจจะถูกนำไปขายเป็นเศษเหล็ก แต่ด้วยมุมมองอันเฉียบแหลมของหนุ่มนักโฆษณาคุณอภิชัยท่านนี้ครับ ที่เห็นว่าซากรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตนับร้อยร้อยคันเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์ จึงนำมาดัดแปลงใหม่ ใส่ไอเดียเข้าไปครับ แปลงร่างให้เป็นรถวีลแชร์เพื่อคนชราและคนพิการและก็คนยากไร้ให้ได้ประโยชน์แหม่เป็นไงครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับกับไอเดียนี้
คือพี่ดัดแปลงจากรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ปลดระวางแล้ว
ใช่ครับ
มาเป็นวีลแชร์
ใช่
ไปคิดได้ยังไงอะพี่อันนี้
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเคยได้มีโอกาสทำงานให้ลูกค้าที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ท่านหนึ่ง
อ่า
ปกติเนี่ยถ้านิกกี้เห็นเวลาเด็กๆอ่ะเขาจะเข็นนะเข็นรถเข็นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เอา เด็กอ่ะขึ้นไปนั่งบนนั้น
อ่าผมเคยตอนตอนเด็กๆผมชอบชอบขึ้นชอบขึ้นนะ
เออใช่ใช่ใช่ มีไอเดียตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะที่ทำงานอ่ะว่า
ครับ
เออจริงๆมันถ้ามันรูปทรงมันคล้ายๆเก้าอี้นะ
เออ
ถ้ามันมาแปลงเป็นเก้าอี้น่าจะนั่งแล้วก็เข็นไปได้
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าเออซึ่งมันเหมือนกับวีลแชร์นี่หว่าผ่านมาสองปีได้ฮะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาอีกทีแล้วก็
อืม
ลงมือทำตั้งแต่วันนั้นเลย
ตอนนี้คือเริ่มทำมากี่ปีแล้วพี่
สองปีกว่าแล้วครับ
เป็นไงบ้างพี่ผลตอบรับ
เอ่อดีครับจะมีคนขอขอเข้ามาเยอะมากอย่างอย่างตอนนี้ที่จะมีรายชื่อค้างอยู่ก็ประมาณสองร้อยกว่าคน
ครับ เออ โห
ครับ
รอรถพี่อีกสองร้อยกว่า
ใช่ครับ
พี่แจกเขาฟรีหรือว่ายังไงครับอันนี้
อันนี้เราแจกแค่ฟรีครับ
ครับ
คุณอภิชัยอินทัศสิงห์ครับหรือคุณชายและทีมงานบริษัทโฆษณาเคซี่เอเจนซี่ประเทศไทยจำกัดครับเขาอยากจะช่วยเหลือคนพิการผู้สูงอายุผู้ยากไร้ที่มีความจำเป็นต้องใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับซึ่งผู้ที่ต้องการใช้เหล่านี้ไม่มีเงินทุนที่จะซื้อครับเพราะว่าราคานี่ก็หลายพันบาทถ้าของดีๆมีไปถึงหลักหมื่นนะครับแต่นี่ครับทำให้แบบฟรีๆครับโดยคุณชายได้ลองผิดลองถูกและก็ฝึกฝนต่อเติมนะครับรถด้วยตัวเองเลยทีเดียวซึ่งทำอยู่หลายเดือนครับกว่าจะสำเร็จเป็นรถวีลแชร์จากรถเข็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแม่แล้วก็นำความรู้นี้มาถ่ายทอดให้กับน้องๆในบริษัทและก็จิตอาสาได้ลงมือมาช่วยกันทำ
ดูเป็นเรื่องไร้สาระหมายถึงว่าตอนแรกอะนะ
ตอนแรกนะเออ
คันแรกรู้สึกจะสองพันห้า
ครับ
เฉพาะอันเนี้ยมือสองพอซื้อมาเสร็จก็เอามาตัดตัดอะไรเงี้ยหน้าบ้านอ่ะเราก็บอกว่ามันแบบทำเออมันดูไร้ประโยชน์มากไปซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย
อืมอืม ทำอะไรเออ อ่าอ่า
เขาก็ตัดจนเสร็จเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาหมอนในบ้าน
อ่า
เอามาวางจัดแต่งเรียบร้อยแล้วเขาก็ใช้ลูกน้องอ่ะเข็นให้หน่อยแล้วเขาก็เข็นออกไปเล่นหน้าบ้าน
เข็นเล่นเอง
ใช่เข็นเล่นหน้าบ้านแล้วก็มีคุณป้าแถวนั้นอ่ะถามว่าเฮ้ยไปเอามาจากไหนอยากได้แบบนี้มั่งจังเลยพอกลับเข้ามาเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนอยากได้ของเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาเข็นไปถึงตลาดเลยนะ
อ่าอ่า เออ อ่ะเหรอ
แล้วก็เขาก็เลยทำโปสเตอร์เลย
ครับ
แล้วก็โพสต์ในเพจของบริษัท
ครับ
เขาก็โพสต์เล่นตอนคืนวันศุกร์แล้วเราก็ไม่ได้สนใจมันวันเสาร์อ่ะมีคนมา ไลค์ประมาณล้านหนึ่ง
ฮะ ล้านไลค์
ใช่ถ้าวันจันทร์ก็กลายเป็นสามล้าน
สามล้านไลค์ไปนะ
แล้วก็มีแค่คันเดียวนั่นคือเลยจุดเริ่มต้น
โดยขั้นตอนการประดิษฐ์แปลงร่างจากรถซูเปอร์มาร์เก็ตให้เป็นรถวีลแชร์นั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับแค่นำมาตัดต่อแต่งเติมเพิ่มใหม่ด้วยการเริ่มตัดโครงเหล็กด้านหน้ารถเข็นออกแล้วก็ดัดเหล็กลงมาตัดด้านข้างออกเพื่อนำมาเชื่อมใหม่ให้เป็นตะกร้าใส่ของครับส่วนด้านข้างครับก็จะใช้มือดัดลวดเพื่อให้เป็นที่รองแขนแล้วก็ใช้ตะไบลบเหลี่ยมลบมุมเหล็กที่คมๆออกซึ่งทุกชิ้นทุกส่วนของรถเข็นสามารถนำมาเชื่อมและประกอบร่างใหม่ให้สะดวกต่อการใช้งานสำหรับผู้พิการได้หมดครับ
หลังจากที่เราขัดเก็บความ
ครับ อืม
คมของมันหรือว่าความปลอดภัยเรียบร้อยหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือพ่นสีเพื่อความสวยงาม
ครับ
แต่แค่นี้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากพ่นสีแล้วต้องใส่เบาะนุ่มๆให้นั่งสบายครับซึ่งรถแต่ละคันสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมมีต้นทุนอยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคันซึ่งถ้าเทียบกับรถวีลแชร์ที่ขายในท้องตลาดก็ถือว่าถูกมากแต่ใช้งานได้เหมือนกันครับ เห็นแล้วเราน่าจะเรียกว่าเป็นรถวีลแชร์ ดี ไอ วาย นะครับเนี่ยไอเดียดีขนาดนี้คนทำก็สุขใจครับคนรับก็สุขกายไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือผู้ยากไร้ต่างก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ครับ
สบายไหมแม่
สบายสบาย
อ่า โอเคไหมครับแม่ครับ
โอเคค่ะ
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ
สบายนะแม่นะ
สบายค่ะ
ซึ่งนายนิกกี้ก็ได้ทดสอบลองเข็นคุณป้าแม่บ้านดูแล้วครับแม่บอกเลยว่าสบายครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดใช้งานได้ดีเลยทีเดียว
ความรู้สึกที่ได้นั่งแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ ดีค่ะ เหมือนรถเข็นทั่วไป
เออ
ของผู้พิการเลยนะคะค่ะ
ครับ
หลังจากแปลงร่างรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตคันเก่ามาเป็นรถวีลแชร์คันใหม่เสร็จแล้วก็จะมีผู้ป่วยมากมายติดต่อมาขอรับนะครับซึ่งนอกจากจะใช้งานได้ไม่ต่างจากรถวีลแชร์จริงๆแล้วก็ยังช่วยประหยัดเงินได้มากเลยทีเดียวเพราะไม่ต้องไปซื้อรถวีลแชร์คันใหม่แบบนี้ครับแหมเป็นไงครับนั่งสบายไปไหนมาไหนได้เหมือนกัน
ครั้งแรกที่เขาบอกว่าพนักงานที่นี่ต้องทำจิตอาสาด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกโอเค
ดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใครๆทุกคนก็สามารถที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ คือเหมือนทำเป็นจิตอาสาทำให้คนอื่นเขาสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็จะเอารถเข็นไปมอบให้กับคุณตาที่ขอมาท่านหนึ่งนะครับ คือคุณตาผล อยู่ที่สมุทรปราการนี่เองครับ
แล้วนี้ครับทีมงานก็จะนำรถเข็นวีลแชร์ไปมอบให้กับคุณตาผลชมนกครับซึ่งเป็นผู้สูงอายุป่วยติดเตียงนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับให้ได้รับรถวีลแชร์โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ซึ่งครอบครัวนี้ก็ต้องการนำไปให้คุณตาได้ใช้เข็นภายในบ้าน หรือพาคุณตาเข้าห้องน้ำโดยไม่ต้องพยุงเดิน เพราะว่าเสี่ยงที่จะหกล้มครับ และเมื่อเราได้เห็นคุณตาได้นั่งรถเข็นวีลแชร์แล้วก็ปลื้มแทนทีมงานของคุณชายที่ได้ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนครับถือว่าไอเดียแปลงร่างรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตให้เป็นรถวีลแชร์แจกฟรีแบบนี้มีประโยชน์นะครับแม่แล้วผมว่าได้บุญทันตาเห็น เพราะว่าเราได้เห็นผู้รับมีความสุขครับ ซึ่งคุณชายและทีมงานทำรถวีลแชร์แบบนี้มากว่า สอง ปีครับ รวมๆแล้วก็แจกให้กับคนยากไร้แบบฟรีๆไม่ต่ำกว่า สามร้อย คันครับ นับว่าช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้มากเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่พอครับ เพราะว่ามีผู้ที่ต้องการติดต่อเข้ามาขอรับอีกเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งคุณชายและทีมงานก็กำลังเร่งผลิตเพื่อให้ทันกับความต้องการ รายการไทยทึ่งก็ขอปรบมือดังๆให้กับไอเดียที่น่าทึ่ง และขอชื่นชมในสิ่งที่ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ ก็ขอให้สู้แบบนี้ต่อไปนะครับทุกคน
รู้ข่าวคราวมาจากทาง Facebook อะค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาให้ คุณตาได้ใช้ เข็นเวลาแกแบบออกมานั่งทานข้าวออกมาแบบเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจค่ะ <laughs> ที่มีรถให้แกนั่งสะดวกขึ้นค่ะ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะค่ะ
ครบไหม
ปรบมือให้กับเคซี่เอเจนซี่หน่อยนะครับโห
อ้าว
ภูมิใจไหมพี่กับความคิดของเราครับ
ภูมิใจครับก็รู้สึกว่าความรู้และความสามารถของเราเนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นบางครั้งเราจะมองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่า
ครับ
ทุกครั้งที่เราได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกดีมากครับ
ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคัรับ
บขอบคุณนะครับ
ครับ